มาครับก็ เตาอิวาเตะครับ คือเตาอิวาเตะ มันจะเป็นลักษณะของการไม่ใช่เตาเผาถ่านครับ แต่ว่าจะเรียกง่ายๆคือเป็นเตาอบครับ ก็คือเขาจะจุดไฟข้างในครับ เหมือนกับที่เห็นก้อนอิฐนะครับ ที่มีควันออก เขาจะจุดไฟข้างใน ซึ่งเป็นลักษณะของการกึ่งปิดครับ ก็หมายความว่า ไฟจะไม่ไม่ลุกเป็นเปลวครับ แต่ว่าจะจะกุ่นอยู่แล้วก็ให้ให้ความร้อนอยู่ข้างในครับ การจุดลักษณะนี้มันผลดีก็คือจะทำให้เตา ฟืนในเตาไม่เป็นขี้เถ้าครับ แต่ว่า มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับ อาจจะหลายคืนครับ กว่าที่จะ เป็น มันจะเป็นถ่านทั้งหมดครับ ก็ อย่างที่ผมทำมันเป็น เหมือนกับเตาเผาจริงๆครับ แค่ใช้เวลาประมาณคืนสองคืนก็ ไหม้หมดแล้วครับ เอ่อ อันนี้ตอนนี้ใส่ที่เก็บของน้ำส้มควันไม้ครับ อันนี้ครับเป็นลักษณะการเก็บ ก็ใช้เป็น เป็นเหมือนกระทะเหล็กครับ แล้วก็ต่อท่อสายยางลงมา ใส่ใน เป็นถังครับ ครับ ก็ ต้นทุนค่อนข้างจะสูงครับ คง ไม่น่าจะทำไหวครับ แต่ก็เอาอย่างผมทำไม่ไหวก็เอามาให้ดูกันครับ ก็เผื่อหลายคนก็ อาจจะคิดจะทำก็หาคลิปดูเอาครับ ศึกษา รายละเอียดไปก่อนครับ แต่ว่า ประสิทธิภาพค่อนข้างสูงครับ มันเป็นแบบ ผนังเขาจะก่อแบบสองชั้นครับ ชั้นในจะเป็นเหมือนกับอิฐทนไฟครับ ชั้นนอกจะเป็น อิฐดินเผาครับ แล้วก็ใช้ ทรายครับ ใส่ตรงกลางครับ เป็นฉนวนกันความร้อนครับ นี่นะครับ ก็ลักษณะเหมือนกับก็ช่วงท้ายครับ จะมี ผมจะถ่ายคลิปไว้ตอนที่ เขาก่อปิดเตาใหม่ๆครับ ก็จะเห็นลักษณะของเหมือนกับช่องที่เราจุดไฟครับอยู่ข้างใน ครับ เตาอบไม้ให้เป็นถ่านครับ